3 คำพูดดึงดูดเงินมหาศาลไปฟังกันครับ คำพูดแรกครับ วันนี้ฉันเปิดรับทุกความโชคดีให้เข้ามาหาฉันครับ วันนี้ฉันเปิดรับทุกความโชคดีให้เข้ามาหาฉันครับ นี่เป็นการโฟกัสจิตอย่างหนึ่งให้คุณโฟกัสแต่สิ่งดีๆครับ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ เพราะคุณได้ตั้งจุดโฟกัสไว้แล้วครับ ข้อที่ 2 ครับ วันนี้ฉันอนุญาตให้เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ อีกรอบครับ วันนี้ฉันอนุญาตให้เงินเข้ามาหาฉันแบบง่ายๆ สบายๆครับ นั่นคุณกำลังบอกว่า ฉันจะไม่ทำอะไรที่มันมากมาย วุ่นวาย ปวดหัว เพื่อแลกกับการที่ฉันจะได้เงินเข้ามาครับ ฉันจะทำแต่อะไรที่มันง่ายๆ สบายๆ และข้อ 3 ครับ ขอบคุณทุกสิ่งที่กำลังสร้างเพื่อฉัน โอเคไหมครับ และขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณเป็นการที่คุณยอมรับสิ่งนั้นครับ แล้วก็เปิดรับสิ่งนั้น เหมือนกับว่าคุณได้สิ่งนั้นมาแล้วเช่นกันครับ นี่คือคำที่ทรงพลังมากๆ และนี่คือส่วนหนึ่งในคำพูดเพื่อดึงดูดเงินมหาศาลเข้ามาหาเราครับ อ้ำยังมีอีก 100 คำพูดที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับ เข้าไปที่ตรงนี้ครับทุกคน อ้ำได้ทำช่องทางแบ่งปันไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ และทุกคนสามารถสะสมนะครับอีบุ๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูอีบุ๊กตรงนี้ได้เลยครับทำไปเพื่อทุกคนเพราะมันเป็นของคุณครับ ใครที่ต้องการที่จะได้นะครับ ทุกคนไว้ครอบครองนะครับ แล้วเพื่อพูดสะกดจิต พูดสั่งจิตตัวเองนะครับ พูดความโชคดีให้กับตัวเองในทุกๆวันแบบไม่ซ้ำกัน ใส่ลิงก์ตรงนี้ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคน ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ก่อนได้นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนทุกความเห็นของคุณมีค่าเสมอครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ตรงนี้ถ้าคุณอยากไปต่อฟังข้อความต่อฟังคำพูดต่อจากนี้ครับอ้ำจะเพิ่มให้อีก 3 คำฟรีๆให้ครับทุกคนพิมพ์คอมเมนต์คำว่าไปต่อหรืออยากฟังต่อนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ